สุขสันต์วันเกิดค่ะลูก
แล้วพ่อล่ะคะ
พ่อถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวแม่โทรหาพ่อก่อนนะ
โอเคค่ะ
แป๊บนะคุณ โทรมาทำไมวะ ฮัลโหล
พ่อรับสายแล้ว
พ่อคะ หนูรอเป่าเค้กอยู่ค่ะ
อ๋อ ลูกเป่ากับแม่ไปก่อนนะ ตอนนี้พ่อติดธุระด่วนอะ
ที่รักคะ ฉันว่า คุณอย่าไปสนใจเลยนะ เราต่อกันดีกว่า
เมีย พ่อเขาทำงานอยู่นะลูก เดี๋ยวเราเป่าเค้กกันสองคนก็ได้เนาะ
โอเคค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะเมีย เป่าเค้กสิลูก
แม่คะแม่ร้องไห้ทำไมเหรอคะ
คุณไปไหนมาคะไทย
ก็ทำงานไง
งานบนเตียงเหรอคะ
นี่ดาวคุณอย่ามาใส่ร้ายผมแบบนี้นะ ถ้ายังอยากให้ผมกลับบ้าน อย่าพูดแบบนี้
แต่ฉันพูดความจริงนะคะ
นี่ อะไรคือเรื่องจริงฮะ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าทุกวันนี้เนี่ย คุณมันน่ารำคาญแค่ไหน
ใช่สิ ตอนนี้ผู้หญิงที่น่ารักสำหรับคุณอ่ะ ก็คือผู้หญิงคนนั้น ส่วนฉันน่ะเหรอ ฉันก็คือคนน่ารำคาญในสายตาคุณไง
ก็รู้ตัวนี่ จะพูดให้ตัวเองเจ็บทำไม ดาว แต่งงานกับผมนะ ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะ
ฉันก็สัญญาค่ะ ว่าฉันจะรักและก็ซื่อสัตย์กับคุณเหมือนกัน ฮัลโหลไทย
ฮัลโหลดาว วันนี้คุณไม่ต้องไปรับลูกนะเดี๋ยวผมไปรับเอง
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เนี่ยคุณทำให้ผมมีความสุขมากเลยนะ
ถ้างั้น คุณก็ค้างกับฉันที่นี่เลยสิคะคืนนี้
ถ้าผมค้างที่เนี่ย ผมจะไม่ได้นอนเลย กลางข้างนอก
ไทยแล้วลูกล่ะคะ
ลูก
ลูกอยู่ไหนคะ
เออ เออ ผมลืมอ่ะ
ลืม นี่มันก็เย็นมากอะนะคะ คุณจำไว้เลยนะถ้าลูกเป็นอะไรไปอะฉันไม่ให้อภัยคุณแน่
ลืมได้ไงวะ
เมีย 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 เมียลูกหนูเป็นไงบ้างคะหนูกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยใครมาส่งรู้ไหมแม่เป็นห่วงหนูแทบแย่เลยอะ
คุณครูค่ะ
ใช่ ครูเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่
ลูกกลับมาถึงบ้านแล้วอะทำไมคุณไม่โทรบอกฉันคะคุณรู้ไหมฉันไปหาลูกที่โรงเรียนฉันไม่เจอลูกฉันจะเป็นบ้าเนี่ย
อะไรคุณเนี่ยแล้วคุณจะกระวนกระวายทำไมลูกก็อยู่นี่แล้วไง จะอะไรอีกอะ
เมย่าคะหนูหิวข้าวไหมคะแม่ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวกันเนาะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ ค่อยๆเดินนะวันนี้หนูมีการบ้านหรือเปล่า กินไอติมรสอะไรดีเดี๋ยวแม่ซื้อให้
พ่อคะ
เมย่า
เมีย เมีย
เมย่า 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 เมย่า
เมียลูกเมีย
เมย่าเมย่าฟื้นสิลูก
เมีย เมียเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เมย่า เมย่า
เมีย
เมย่าฟื้นสิลูกเมย่า เมย่า
ดาว ผมขอโทษ
คุณฆ่าลูกทำไมอะไทย คุณฆ่าลูกทำไม ลูกกำลังน่ารัก ลูกกำลังจะได้ไปเที่ยวทะเลตามความฝันของเขา ลูกเพิ่งอายุได้8 ขวบเองอะ แต่เขาต้องมาจากไปแบบไม่มีวันกลับมา ก็เพราะว่าเขามีพ่อเลวแบบคุณนะเขามีพ่อเลวแบบคุณแต่ฉันเกลียดคุณ
ดาว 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 ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้หรอกนะ ผมขอโทษ ผมเองก็เสียใจไม่ต่างจากคุณหรอกนะดาว
นี่คุณยังมีหน้าบอกว่าคุณเสียใจอีกเหรอ ถ้าคุณรู้จักซื่อสัตย์ คุณรู้จักรักลูกรักครอบครัวบ้าง ลูกก็ไม่ต้องมาจากไปแบบนี้อะ นี่คุณยังบอกว่าคุณเสียใจเหรอไทย ฉันว่าเราหย่ากันเถอะ
ไม่ ไม่ดาวไม่อยากนะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณกับลูกอะสำคัญกับผมมากแค่ไหน ดาว
มันสายไปแล้วไทย ตอนนี้ฉันไม่เหลือเยื่อใยอะไรให้คุณอีกแล้ว ฉันมีแต่ความเกลียดชัง ฉันเกลียดคุณ ฉันเกลียดคุณ
ดาว ดาว อย่าหย่ากับผมเลยนะนะดาวนะ
ฉันถือว่าฉันอโหสิกรรมให้คุณนะ เราจะได้ไม่ต้องพบเจอกันอีก ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหนไม่ได้เจอกันอีกเลย พรุ่งนี้10 โมงเจอกันที่อำเภอ คุณอย่าลืมมาเซ็นใบหย่าด้วยล่ะ
ดาว ดาวฟังผมก่อนสิดาวดาว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญด้านนี้เลยค่ะ
นั่นไม่ไทยนี่หว่า
คุณกินอะไรคะ
ลูกปลา ตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปดูอย่างอื่นไป เป็นไงบ้างวันไทย ไม่ได้เจอกันนานเลย สบายดีไหมวะ
ก็ ดีพี่ดีขึ้นอยู่ แล้วพี่ล่ะครับเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็ยุ่งๆว่ะ ลูกค้าเต็มร้านเลย ก็ว่าจะไปเปิดสาขาใหม่อยู่อะ เฮ้ยวันนี้จะกินอะไรสั่งถึงที่เลยนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปละพี่ไปดูบัญชีก่อน
ได้ครับ
กินนี่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ด้วยเนาะ ก็อันนี้
เป็นป้อนกัน พี่ปา มานี่ดิ แกไปเช็คบิลตรงนั้นดิ
แต่ว่าลูกค้าตัวนั้นยังทานไม่เสร็จเลยนะคะ
ก็ฉันบอกให้เช็คไงแกอยากโดนไล่ออกไง
ค่ะ
เดี๋ยว ฉันไปเอง เฮ้ย กินอิ่มหมดแล้วใช่ป่ะ อ่ะ บิลทั้งหมด779 บาท
โอ้นะพี่
โอเค อ่ะกินเสร็จแล้วกลับไปดิ พอดีมีลูกค้ามาเหมาร้านฉันอะ พวกแกกลับไปก่อนไป
นี่พี่จำได้ไหม เมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่พี่ขอยืมเงินผม500,000
ใช่ พี่ยืมเงิน500,000ดิ
500,000
ทำไมวะ มันเยอะไปเหรอหรือว่า แกกลัวพี่ไม่คืนเงินแก
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่500,000ใช่ไหม
ใช่
ก็ได้ ว่าแต่ พี่จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
พี่จะไปเปิดร้านอาหารอะตอนนี้มันขายอยู่500,000พี่ก็เลยไปยืมแก
ผมไม่มีเงินสดนะ ผมมีแต่บัตรเครดิตอะ พี่เอาบัตรนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะโอนเข้าทีหลัง
ขอบใจแกมากเลยเว้ยไทย งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ พี่มีหลายอย่างที่ต้องจัดการเลยอะ ไปแล้วนะ
นี่คุณ เงินตั้ง500,000อ่ะคุณให้เขายืมได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนาดาว ผมกับพี่โจ้น่ะเรารู้จักกันมานานแล้ว เขาเป็นพี่ที่ผมสนิทมาก ยังไงนะเขาต้องมาคืนอยู่แล้วแหละถ้าเขามีอ่ะ เชื่อผมสิ
ยิ่งสนิทนั่นแหละยิ่งไม่ควรให้ยืมค่ะ คุณจำคำฉันไว้นะคะ สักวันหนึ่งน่ะคุณจะเสียคนสำคัญเพราะเรื่องเงินเนี่ยแหละ เรื่องเงินน่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ
ไม่หรอกนะผมรู้จักเขาดี ตอนนี้ร้านพี่ก็ไปได้ด้วยดีแล้วนี่ พี่คงจะมีเงินคืนผมแล้วมั้ง
เฮ้ยไทย มันตั้ง2 ปีมาแล้วนะเว้ย มึงยังไม่ลืมอีกเหรอวะ เงินแค่500,000ยังทวงกูอีก นี่มึงยังเห็นกูเป็นพี่อยู่หรือเปล่าวะ
ก็เพราะผมเห็นว่าพี่เป็นพี่ผมไง
ถ้ามึงเห็นว่ากูเป็นพี่อ่ะ เงินแค่500,000มึงไม่ทวงกูหรอก
นี่พี่ ตอนนี้พี่เดือดร้อนเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะช่วยพี่เสมอ แต่ตอนนี้พอธุรกิจพี่ไปได้ด้วยดี ผมมาทวง ผมกลับกลายเป็นคนผิดเหรอ มีพี่แบบนี้ ผมไม่มีดี
อ้าว ยุ่งเหรอ
หมัดนี้สำหรับที่มึงจะทำลายแค้น ส่วนอีกบัตรนี้นะสำหรับคนที่ไม่สำนึกบุญคุณอย่าง คนที่ไม่สำนึกบุญคุณอย่างมึงเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับโอกาส จบ เงิน500,000 บาทเนี่ยกูไม่เอาก็ได้ ถือว่ากูซื้อพี่เร็วๆอย่างมึง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูขาดกัน ไปกันนะดาว
ไทย แม่คุณมาทำไม
ดูเมียแกมาถามแม่สินี่มันบ้านลูกชายฉันทำไมฉันจะมาไม่ได้ แม่ผัวมาทั้งทีไม่คิดจะเอาน้ำเอาท่ามาต้อนรับกันหน่อยเหรอ
ไทยคะ
หนูน่า พี่จะรับแม่กับน้องมาอยู่กับเรา
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ บ้านเราก็ออกจะใหญ่โต อยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยอบอุ่นดีออก
ฉันไม่สะดวกอยู่กับคนอื่น
ไทยดูเมียตัวดีของแกพูดเข้า
หนูน่า คนอื่นที่ไหน นี่แม่กับน้องพี่นะ นี่ อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวหน่อยได้ไหม เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทำไม
เรื่องเล็กน้อยเหรอคะ
พอได้แล้ว แม่ครับเดี๋ยวแม่กับน้องเนี่ยอยู่กันตามสบายเลยนะครับผมจะไปทำงานก่อนมันจะสายแล้ว
จ้ะ
นี่พี่ไทยฉันบอกว่าไม่ให้อยู่ไงปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
โหแม่บ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะ นี่หนูจะได้เป็นลูกคุณหนูใช่ไหมแม่ แม่ นั่นมันกระเป๋าที่หนูชอบนี่
นี่ ทำไมกินเลอะเทอะขนาดนี้ล่ะคะ
หนูนะทำไมมาช้าจังเนี่ย รู้ไหมพี่กับแม่เนี่ยหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วนะ รีบไปทำกับข้าวไป
หิวก็ไปหากินเองสิคะ ไม่มีมือมีตีนหรือไง เป็นง่อยเหรอคะถึงทำกินเองไม่ได้
นี่หนูนะ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มากเกินไปเหรอคะแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ พี่ก็อีกคน ใช้ฉันอยู่นั่นแหละ อย่างกับฉันเป็นขี้ข้า ฉันเป็นเมียนะคะไม่ใช่ขี้ข้า แล้วนี่ เคยได้ยินที่คำโบราณเขาว่าไว้ไหมคะ อยู่บ้านท่าน อย่านิ่งดูดาย ปั้นวัว ปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะคะ ถ้ายังอยากอยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้วก็อย่าให้ฉันเห็นสภาพแบบนี้
ว่า คุณจะไปไหนเนะฮะนะ
นี่ไทยลูกเมียแกพูดเข้ามันไม่ไว้หน้าแกเลย แกยอมได้ไงเนี่ย แกต้องหัดตอบโต้มันบ้างนะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะได้ใจเข้าใจไหมลูก
ครับแม่
ไทยอย่าเพิ่งไปลูกคือว่า แม่มีเรื่องอยากจะให้ลูกช่วยหน่อยน่ะ
อะไรครับแม่
คือว่า คือ แม่เป็นหนี้เขา5-6 หมื่นนะลูก ลูกช่วยใช้หนี้ให้แม่หน่อยได้ไหม
แม่ ผมจะไปเอาเงินมาจากไหนอีกอะ เงินที่หนูนาช่วยแม่รอบแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้คืนหนูนาเลยนะ
แล้วแกจะให้แม่ทำยังไงจะให้พวกนั้นมาทำร้ายแม่อย่างนั้นเหรอ ถ้าลูกทำแบบนั้นน่ะ ลูกก็เป็นลูกที่อกตัญญูมากเลยนะ
ไปค่ะไทย
มาพอดีเลย คือว่า แม่เป็นหนี้อยู่5-6 หมื่นนะจ๊ะ ลูกช่วยใช้หนี้ให้แม่หน่อยได้ไหม
ทำไมฉันต้องช่วยด้วยล่ะคะ
ก็ ฉันเป็นแม่ผัวแกไง
พี่ไม่ต้องพูดเลย ฉันช่วยเหลือแม่พี่มามากพอแล้วนะ ฉันทำงานหาเงินเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ไม่ได้ทำงานหาเงิน เพื่อมาใช้หนี้ให้ใครหรอกนะ แม่ก็อีกคน อายุปูนนี้แล้วแทนที่จะคิดได้ ถ้าการพนันทำให้ชีวิตคนมันรวยได้จริงแล้วก็ แม่ก็คงไม่ตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้หรอกนะ
เออ อวดเก่งไปเหอะ ไทย แต่ถึงยังไงลูกก็ต้องช่วยแม่นะ
ครับครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ไปทำงานก่อนนะ
ไหนดูสิ มีของมีค่าอะไรบ้าง เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอาไปขายคงจะได้หลายหมื่น
แม่
ตังค์เอ้ย อะไรเนี่ยมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมดเลย
โห แม่ นี่มันทองนี่ อย่าบอกนะว่าแม่จะขโมยอ่ะ
ใช่เอ้ย ไม่ใช่ ทองเนี่ยมันใช่ของนางนั่นคนเดียวที่ไหนมันก็เป็นของไทยด้วยถ้าฉันจะเอาไปใช้เนี่ยมันก็ไม่เห็นจะแปลก
เออจริงนะแม่ แม่จ๋า แม่แบ่งฉันด้วยนะฉันอยากเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆอ่ะ
ได้สิไม่มีปัญหา <laughs> ไปกันดีกว่า ฉลองจ้ะ
นี่ ฉลองอะไรกันนะคะ
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอ <laughs> ก็วันนี้นะสิ แม่ปลดหนี้ได้ยังไม่พอ ยังไปเล่นได้เงินมาตั้งหลายหมื่นเนี่ย
จริงด้วยแม่
พี่ไทยพี่ดูสิวันเนี้ยฉันไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าแบรนด์สวยๆเต็มเลยอ่ะพี่มาดูสิ
แม่ครับ แล้วแม่ไปเอาเงินมาจากไหนอะ
ฮะ เงินสร้อยทองของลูกไงล่ะ
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าเอาสร้อยทองฉันไปขายอะ
มันของเธอคนเดียวที่ไหนมันของลูกฉันด้วยอย่ะ
แม่ครับมันจะเกินไปแล้วนะครับสร้อยทองนั่นน่ะเป็นของหนูนานะครับแม่
เฮ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ ของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่สิ
พี่ไทย ฉันว่าเราคงอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วแหละ พี่พาแม่แล้วก็น้องสาวของพี่เนี่ยออกไปจากบ้านเลยเดี๋ยวนี้
แล้วพี่จะไปอยู่ไหนอะ
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะกับครอบครัวแบบนี้ ถ้าเป็นห่วงกันมากนักก็ออกไปอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็เลิกกับฉันไปเลยนะ
ไม่อะ พี่ว่าตอนนี้หนูนายังโกรธอยู่อะรอใจเย็นแล้วเราค่อยมาคุยกันไหม
ไม่ เลิกกันไปเลยนั่นแหละดีแล้ว ถ้าฉันยังไม่เลิกกับพี่แล้วก็ ครอบครัวของพี่ก็จะมาวนเวียนแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ไปเลยเก็บข้าวของแล้วออกไปเลยแล้วอย่ามาเหยียบบ้านหลังนี้อีกนะไปสิ
นี่ไทย แกบอกไปเลยสิว่าแกก็มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ครึ่งหนึ่ง
มีสิทธิ์อะไร บ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉันฉันใช้เงินของฉันซื้อเอง ไทยไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้แม้แต่อย่างเดียว ออกไปเลยนะถ้ายังไม่ออกไปแล้วก็ฉันแจ้งตำรวจมาจับพวกแกแน่ข้อหาบุกรุกบ้านของฉันแถมยังขโมยทองของฉันไปขายไปสิ
ไปนะครับแม่
ไม่ไปมันไม่จริงใช่ไหมไทยฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันไม่ไปเอ๊ะฉันไม่ไปบอกว่าไม่ไปไทยนี่พูดไม่รู้เรื่องเลยไง